ก็ตาเริ่มเริ่มเริ่มนะ
ขอให้ท่านเข้าร่วมกลุ่มเราจะแจ้งข้อมูลข่าวสารทางไลน์นะคะ นำความรู้แล้วก็
เราไป แต่สิ่งที่มันหลงเหลือไว้ให้กับเรา นั่นก็คือความทรหดอดทน และเป็นการบ่งบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลย วันนี้มีชีวิตรอด ตื่นขึ้นมาไปแล้ว นั่นก็คือเราผ่านมาวันนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของพวกเราในจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่เฉพาะกาฬสินธุ์ที่เราทำงานด้วย พี่ชุมนครค่ะ ในโครงการที่โอเคตอนที่เจ็บป่วยอยู่ในราชการก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์แต่พอเกษียณอายุด้วยความยินดีเต็มใจว่าทำแล้วได้ความสุข เราทำในสิ่งที่เรารัก เราทำในที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เขาบอกว่ากาฬสินธุ์ดินแดนแห่งความสุข รวมทุกๆศาสตร์ศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ นโยบายมั่นไมตรี ใจสองมีความไว้ใจ เธอและฉัน ใจที่สามร่วมใจทุกอย่างจะไม่มา จะมาเองของมันโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่ากายมาแล้วใจไปห่วงอยู่ที่บ้าน เพื่อพบปะกับพี่น้องชาว สกสคและท่านมีความกล้าหาญที่จะเดินใจเป็นผู้ให้ ขอยกย่องท่านว่านายที่ดีที่เอาใจได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์รายงานต่อประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
นามของผู้เข้ารับการอบรมในที่นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการอบรมบรรยายพิเศษในครั้งนี้ค่ะ
ขอเรียนว่าท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีเกียรติ เป็นผู้ที่ได้รับเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการสกสคว่า ท่านนี่แหละ คือ กลไกสำคัญ ที่จะทำให้สำนักงานคณะกรรมการสกสคได้เดิน ได้ก้าวไป อย่างมีประสิทธิภาพในวันนี้ได้มาพบปะได้มาพูดคุย ก็อยากจะ งานสกสคนั้น เป็นงานฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ เก้าแสนกว่าคนนะครับตามรายละเอียดที่ท่านได้ ได้เห็นนะ แล้วทำหน้าที่ในหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับของสกสค จึงจำเป็นจะต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ให้คุ้มกับที่เราเป็นข้าของแผ่นดิน เป็นข้าราชการที่ดี นะครับว่าคอมพิวเตอร์ เป็นพรบการนำข้อมูลข่าวสาร ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่กฎหมาย ให้ความคุ้มครองเราก็เอาอีกแล้ว ก็คิดอย่างนั้น จริงอยู่ ในอดีตเราอาจจะเคยมีข่าวสารในเรื่องที่มัน ไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับทุจริตมีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยในวันนี้ ก็จึงเป็น สิ่งที่ดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้วิทยากร อาชีพ เพราะเราก็ออกจากระบบราชการมานานแล้ว แล้วก็ มาอยู่ตรงนี้ที่จะต้องนำเสนอโน้มน้าวอะไรแต่วันนี้เราจะมาพูด